วันนี้ก็มาจัดตัว Starseeker Super 58 กัน รุ่นนี้บอกเลยว่าสายพกพาสายแคมปิ้งอ่ะ ชอบมากๆด้ามชงตัวนี้นะครับตะกร้าชงให้มาในรูปแบบ 58 มิลลิเมตรแบบนี้เปลี่ยนบาสเกตได้ด้วยมีแบตในตัวชาร์จด้วยสาย Type C นะทุกคนตัวนี้ แต่เห็นเขาบอกว่าชาร์จแบตเต็ม 1 ครั้งชงได้ถึง 50 รอบ ตอนที่เริ่มใช้งานครั้งแรกก็เราจะเติมน้ำนะครับที่ฐานด้านบนตรงนี้ก่อน เพื่อให้ข้างในเขาร้อนเวลาเราไปชงครั้งแรกเลยอะวอร์มเครื่องให้ร้อนก่อนก็จะดีมาก กด 2 ครั้ง จะเข้าสู่โหมด Pre-infusion พรมน้ำหน้ากาแฟก่อน แล้วถึงจะสกัดต่ออีกรอบหนึ่งนะครับ ประมาณ 3 วิ แต่ถ้าเราไม่อยาก Pre-infusion ทำได้ไหมทำได้นะแบบนี้ไปเลยครับ 3 ครั้ง 1 2 3 ก็จะเป็นการสกัดแบบ direct แบบตรงลงไปเลยไม่ต้อง pre นะครับ สำหรับพี่ๆท่านไหนที่บอกสกัดได้น้อยเราเติมน้ำเพิ่มไปได้เรื่อยๆเลยนะครับ สำหรับทำ SN จะดึง 3 ออน 4 ออนดึงได้ บดด้วยเครื่องตัวนี้ Starseeker Ace Plus เป็นรุ่นเฟือง 63 มิลนะทุกคน ก็ถือว่าหาเบอร์บดได้ง่ายทำสะอาดได้ง่ายนะครับตัวนี้ เบอร์บดผงเอาไปชงเอสเปรสโซ่โอเคเลยครับเพื่อนๆ เขี่ยเขี่ยเขี่ยนิดๆหรือใช้ตัวที่เป็นที่เกี่ยแบบนี้ก็ใช้ได้ กันต่อเลยนะครับ